สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมเดี๋ยววันนี้จะมาตอบคำถามให้กับเพื่อนๆที่ได้สอบถามกันเข้ามานะครับเราจะเปลี่ยนแผนที่เป็นมอเตอร์ไซค์อย่างไรนะครับผมก่อนอื่นเลยนะครับผมเราก็ไปแสดงออนไลน์กันเลยครับ ส่วนวิธีการทำนะครับไปดูพร้อมๆกันนะครับผม ตอนนี้ก็มีผู้เรียกใช้บริการนะครับผมเราก็กด ยอมรับครับ หลังจากนั้นนะครับผม แผนที่ก็จะ ขึ้นมาให้เราไปยังจุดที่ผู้โดยสารปักหมุดไว้นะครับผม เราก็ กำลังนะครับเดินทางไปรับ ผู้โดยสารกันครับผม เดี๋ยวส่วนวิธีการ เปลี่ยนเส้นทางเป็นเส้นทางของมอเตอร์ไซค์นะครับผม เดี๋ยวเราจะมาดูพร้อมๆกันนะครับว่า ต้องทำอย่างไรนะครับผม ตอนนี้เราก็มาถึงผู้โดยสารแล้วนะครับผม เดี๋ยวเราก็จะกด เริ่มเดินทางนะครับผม Google Map เขาก็จะนำทางให้เป็น ในส่วนของเส้นทางที่เป็นรถยนต์นะครับผม ส่วนวิธีการทำนะครับกดตรงกากบาทครับผม หลังจากนั้นนะครับให้สังเกตนะครับด้านบนนะครับจะมีแถบรถยนต์แล้วก็มอเตอร์ไซค์นะครับเราก็กดมอเตอร์ไซค์ แล้วก็กด เริ่มนะครับผมด้านล่างนะครับจะเห็นคำว่าเริ่มได้เลยนะครับผมแค่นี้ก็เสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับการ เปลี่ยนเป็นเส้นทางมอเตอร์ไซค์นะครับ ต่อไปเราก็จะ ไปส่งผู้โดยสารในเส้นทางที่เป็นมอเตอร์ไซค์นะครับ แต่ถ้าเราต้องการ ที่จะ ให้เป็นเส้นทางรถยนต์ก็ได้เหมือนกันนะครับ กดตรงกากบาทด้านล่างฝั่งซ้ายมือนะครับผม แล้วก็สังเกตแถบด้านบนนะครับ จะมีรถยนต์อยู่ ช่องแรกนะครับช่องถัดมาก็จะเป็น ในส่วนของมอเตอร์ไซค์นะครับผม สำหรับคลิปนี้นะครับผมก็มา แนะนำให้กับเพื่อนๆได้รับทราบกันนะครับผม เดี๋ยวเราจะ ไปส่ง ผู้โดยสารกันต่อเลยนะครับผม